สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดกันอีกแล้วนะคะ พี่ๆวันนี้ค่ะ แนนมีรถหล่อๆคันหนึ่งมาให้พี่ๆชมกันนะคะ วันนี้ค่ะนำเสนอในรุ่นของ Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate Phantom Collection ค่ะ คันนี้ท็อปสุดเลย จะเป็นในเกรด โฟร์ Wheel ด้วยนะคะพี่ๆ แล้วก็ในส่วนของราคาของคันนี้ค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน สำหรับสีเทาโอเพคข้างหลังแนนนะคะ แล้วก็สำหรับสีขาวมุกเพิ่มเงินอีก หมื่นสองพัน ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้เพิ่มเติมอะไรมาบ้างนะคะ หล่อและลงตัวขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าหล่อๆคันนี้กันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าของตัวรถค่ะหนูเกริ่นก่อนนะคะสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่มเติมมาในส่วนของชุดแต่ง carto เซตเต็มนะคะพี่ๆแต่ว่าในส่วนของสเกิร์ตหน้าตรงนี้ค่ะ ลูกค้าได้จัดการเปลี่ยนนะคะ เป็นของ vazooma แล้วก็คิ้วล้อเนาะที่เปลี่ยนมา เดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดเลยค่ะ ว่าเพิ่มเติมมาแล้วหล่อลงตัวขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นในส่วนของด้านหน้าของคันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตหน้าค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนในส่วนของสเกิร์ตหน้า vazooma ค่ะพี่ๆคันนี้เบ้าไฟตัดหมอกตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ข้างหน้ามีเว้าในส่วนของเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเสถียรเหมือนเดิม ตัดคลิปสีแดงแบบนี้นะคะ ในส่วนของสเกิร์ต vazooma นะคะ ด้านหน้าค่ะ เพิ่มเติมมาค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นกระจังหน้าที่มากับชุดสเกิร์ตของ carto นะคะ พี่ๆจะเป็นสีดำเงาแบบนี้มีคลิปสีแดงตรงนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถค่ะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ด้านบนตรงฝากระโปรงนะคะ ที่มากับชุดสเกิร์ตของ carto นะคะ ก็คือในส่วนของอักษรฝากระโปรงตัวนี้ค่ะ เพิ่มความเข้มให้กับตัวรถ แล้วก็ดูเข้ากับในส่วนของกระจังหน้ามากๆเลยนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้างรถกันบ้างค่ะโอเคค่ะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถเด่นชัดในส่วนของคิ้วล้อค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมมาจะเป็นงานของประดับยนต์นะคะ พี่ๆ จะเป็นสีดำเงาขนาดอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วนะคะ พี่ๆ สเกิร์ตของ carto ที่จริงแล้วอะค่ะ มันมีในส่วนของคิ้วล้อมาให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเปลี่ยน เพราะว่าตัวนี้ค่ะ ดูเข้าแล้วก็ดูเข้มยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าเลยเลือกที่จะเปลี่ยนเป็นขนาดไซส์สองนิ้วแบบนี้นะคะ พี่ๆ สีดำเงาดูดุลงตัวจริงๆ บวกกับสเกิร์ตหน้าด้วยนะคะ ทีนี้มาในส่วนของตัวล้อกันบ้างค่ะสำหรับตัวล้อตรงนี้นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นของ Lenso นะคะ ขนาดไซส์ ยี่สิบ นิ้วเหมือนเดิมนะคะสำหรับรุ่น Ultimate ของเรา แล้วก็ในส่วนของยางลูกค้าใช้เป็นยางเดิมนะคะ พี่ๆ ขนาดไซส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะไซส์เดิมของตัวรถเลย เพิ่มเติมมานะคะ เสริมสมรรถนะในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าเพิ่มเติมมาในส่วนของปีกนกปรับองศานะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของโช้คหน้าลูกค้าเลือกเป็นอ่า Queen Series นะคะ ข้างหลังของเราจะเป็น Piggyback เนาะสเต็ปเดิมของโช้ค profender ของเราเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะลูกค้าทำในส่วนของช่วงล่างและล้อนะคะ ที่ร้าน เจ เอส Racing Wheel นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโชว์รูมของแนนนี่แหละค่ะพี่ๆ ตรงนี้เราก็จะทำให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะคะ เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ โอเค มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ พี่ๆ ตัวข้างหลังตรงนี้ลูกค้าเพิ่มเติมมาอย่างที่บอกเลยนะคะ เป็น profender รุ่น Piggyback นะคะ ในส่วนของข้างหลัง ตัวนี้สามารถปรับได้ แปด ระดับ แล้วก็ลูกค้าเพิ่มเติมมาในส่วนของสปริง OZY เข้ามาด้วยนะคะ ลูกค้าจัดโหลดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะสำหรับคันนี้ และพิเศษสุดๆสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าเพิ่มความหนึบให้กับตัวรถนะคะ แบบสุดโต่งไปเลยสำหรับ Magic Collar นะคะอันนี้ลูกค้าก็เพิ่มเติมมานะคะ ในส่วนของ Magic Collar ตรงนี้นะคะ ก็เราก็ติดตั้งให้กับลูกค้าออกจากศูนย์ไปเลยนะคะ ลูกค้าออกจากศูนย์ใช้งานได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มาด้านข้างของตัวรถกันค่ะ ตรงนี้ในส่วนของกาบประตูนะคะ มากับชุดสเกิร์ต carto นะคะ ตัวนี้ตัดดำแล้วก็สีแดงแบบนี้นะคะ ตรงนี้มีอักษรคำว่า Mu-x carto ด้วยนะคะ เพิ่มความเข้มดุให้กับตัวรถบวกกับด้านล่างค่ะ ในส่วนของกาบบันได แน่นอนค่ะชุดสเกิร์ต carto มาพร้อมกับไฟทับทิมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้คำว่า carto มาด้วยตัดกับสีดำด้านแบบนี้ค่ะพี่ๆในส่วนของกาบบันไดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังของตัวรถกันค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของด้านหลังของตัวรถนะคะ เริ่มต้นจากด้านบนตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของสปอยเลอร์ตรงนี้ก็เป็นแบรนด์ carto เหมือนกันนะคะ พี่ๆสีดำเงาทั้งชิ้นงานเลย แล้วก็บวกกับตรงนี้ค่ะในส่วนของคาดเอวมีไฟ ตรงนี้ค่ะคาดเอวมีไฟก็มากับสเกิร์ต carto เหมือนกัน จะมีไฟของอ่าจะมีเส้นไฟตรงนี้นะคะ เส้นยาวยิงยาวแบบนี้ มีคำว่า Mu-X ตรงนี้ปิดโลปิดโลโก้คำว่าอีซูซุตรงนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะมีทั้งไฟเบรกและไฟหรี่ให้นะคะ พี่ๆสำหรับคาดเอวมีไฟของ carto แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งในส่วนของกันรอยท้ายนะคะพี่ๆ ในส่วนของกันรอยท้ายตรงนี้ ถ้าเป็นของ carto นะคะพี่ๆ มันจะเป็นในส่วนของชิ้นงานอะคริลิกแบบนี้นะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีอักษรคำว่า Mu-X carto นะคะ เป็นสีเงาเงาแบบนี้เลย เพิ่มความสวยให้กับตัวรถนะคะ ทีนี้เรามาในส่วนของชิ้นงานสเกิร์ตหลังชิ้นสุดท้ายของเราค่ะ ในส่วนของสเกิร์ตหลังตัวนี้นะคะ พี่ๆเด่นชัดในส่วนของสีดำเงาแบบนี้เนาะแล้วในส่วนของวาล์วเซนเซอร์ตรงนี้ก็มีมาให้เช่นกันนะคะพี่ๆ แล้วก็มีในส่วนของไฟทับทิมมาให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ เพิ่มความเงาให้กับตัวรถค่ะลูกค้าเลือกในส่วนของเคลือบเซรามิกเข้ามานะคะ พี่ๆ เพิ่มความพิเศษเข้ามาสำหรับตัวรถนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในของตัวรถกันค่ะ โอเค เข้ามาในส่วนของตัวรถนะคะ เด่นชัดที่สุดสำหรับตรงนี้ต้องเป็นตรงนี้ค่ะในส่วนของสครับเพจกันรอยนะคะ อันนี้ก็มากับชุดของสเกิร์ตของชุดนี้เหมือนกันนะคะ พี่ๆจะเป็นอะคริลิกเหมือนกับตัว กันรอยท้ายข้างหลังนะคะ พี่ๆตัวนี้เนาะเพิ่มความสวยแล้วก็โดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ และก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ถัดขึ้นมาในส่วนของพรม หก ดี อันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกในส่วนของพรม หก ดี สีดำด้ายแดงนะคะ พี่ๆสำหรับภายในของตัว Phantom ของเรานะคะ ก็เป็นสีดำเนาะลูกค้าก็เลือกในส่วนของด้ายแดงมาเพื่อตัดรับกับสีดำภายในรถนะคะ ต่อไปค่ะในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวรถเดิมของเรานะคะ ตัวนี้จะมีหน้าจอขนาด เก้า นิ้วมาแล้วนะคะ พี่ๆแต่อันนี้ลูกค้าอัปเกรดนะคะ ในส่วนของจอ Android บวกกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเข้ามานะคะ เพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ตัวนี้สามารถเล่น YouTube ทุกอย่างได้เลยนะคะ พี่ๆแล้วก็ตรงนี้ค่ะ สามารถดูในส่วนของจอ สามร้อยหกสิบ ตรงนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆอ่าทุกมุมมองนะคะของตัวรถเรานะคะ เพิ่มความสะดวกเวลาจอดถอยหรือต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ สามารถบันทึกในส่วนของเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ของตัวรถเรานะคะ อยู่ในตัวจอตัวนี้ แล้วก็เราเสียบในส่วนของแฟลชไดรฟ์ให้กับตัวรถนะคะ ทุกอย่างก็จะบันทึกเหตุการณ์ให้กับลูกค้านะคะ โอเคสำหรับจอ Android นะคะ จะเป็นในส่วนของแรมแปดนะคะพี่ๆ คันนี้จัดเต็มกันอีกเช่นเคยค่ะ ลูกค้าเพิ่มเติมมาอีกแล้วค่ะ ในส่วนของฟิล์มใสภายในนะคะ พี่ๆตัวนี้ค่ะ ตัวฟิล์มใสตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในการลดริ้วรอยเวลาที่ลูกค้าสัมผัสในส่วนของ piano black หรือว่าในส่วนของชิ้นงานที่เป็นเงาเงาแบบนี้นะคะ พี่ๆตรงนี้เราก็จะติดฟิล์มใสให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่มเติมมาในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Mu-x Phantom Collection ของเราค่ะ คันนี้เสริมหล่อมาค่อนข้างที่จะครบและลงตัวจริง ๆนะคะสำหรับลูกค้าคันนี้เนาะแล้วก็ ในส่วนของราคารถคันนี้มาบอกกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ Phantom Collection สามพัน สี่คูณสี่ของเรานะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทสำหรับสีเทาโอเพคแบบนี้ แต่สำหรับสีขาวมุกเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เช่นเคยนะคะสำหรับ Mu-X ของเราสำหรับชุดแต่งนะคะ ทุกชิ้นงานตรงนี้ลูกค้าเลือกในส่วนของสเกิร์ต carto แล้วก็เพิ่มเติมมาในส่วนของคิ้วล้อของประดับยนต์แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นในส่วนของสเกิร์ตของ vazooma นะคะหล่อลงตัวจริงๆสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าจัดเต็มในส่วนของชุดแต่งมากๆเลยนะคะพี่ๆแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ อย่างที่หนูบอกมาด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Mu-X หรือ D-Max อยู่นะคะ สามารถทักหาแนนได้เลยนะคะ หรือว่าโทรหาแนนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าสี่ เจ็ดหกหกหก นะคะ แล้วก็เพจ Facebook ของแนนค่ะ ชื่อว่าแนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แนนขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ